ทำไมยิ่งให้ถึงยิ่งได้ไม่รู้จบ ทำไมการเห็นแก่คนอื่นเห็นแก่ส่วนรวมถึงมีประโยชน์ต่อชีวิตเราในระยะยาวมากกว่าการเห็นแก่ตัว สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่คือฟังไว้ไม่ต้องเชื่อกับผมภัทรจึงกานต์กุลนะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะสงสัยมากๆเลยว่าเอ๊ะหลายคนบอกว่าทำไมนะอย่าเห็นแก่ตัวอย่าเห็นแก่ตัว ทำไมการทำประโยชน์ให้กับคนอื่นยิ่งให้ถึงยิ่งได้เฮ้ยยิ่งให้แล้วก็ยิ่งหมดดิใช่ไหมครับ ประเด็นมันคืออย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ เคยสังเกตไหมว่าการให้ของเราแต่ละคนไม่จำเป็นต้องให้ในขนาดหรือในสิ่งที่เหมือนกันหรือเท่ากันนะครับ บางคนเนี่ยการเป็นผู้ให้ ก็คือลึกๆในใจเราเนี่ยเป็นผู้ที่พร้อมจะสละออกเป็นผู้มีน้ำใจไม่เห็นแก่ตัวไม่คิดจะกอบโกยทุกอย่างเอาไว้คนเดียว ซึ่งสิ่งที่เราอยากจะให้กับคนอื่นเนี่ย บางคนบอกว่าเฮ้ยเราก็เหมือนไปเสียเปรียบคนอื่นหรือเปล่าถูกหลอกเฮ้ยทำไมโง่จังไปให้คนอื่นเขาทำไมแล้วเกิดเขาไม่คิดที่จะตอบแทนอะไรเรากลับมาล่ะแต่หารู้ไหมครับเพื่อนๆว่าการเป็นผู้ให้คนอื่นก่อนนะครับ โดยเฉพาะกับแต่ละคนที่เราไม่ว่าจะเพิ่งรู้จักหรือว่ารู้จักอยู่ในชีวิตเราในรูปแบบเป็นเพื่อน เป็นผู้ทำงานร่วมกันหรือว่าในสถานภาพไหนก็ตามเป็นคู่ค้าเป็นคนในชีวิตเจ้านายลูกน้อง พ่อแม่ลูกโน่นนี่นั่นการที่เรามีน้ำใจเป็นฝ่ายเปิดไมตรีไปให้ใครสักคนก่อนโดยเฉพาะคนที่เราอาจจะไม่ได้ผูกพันสนิทสนมในทางสายเลือดเนี่ยนะครับ การหยิบยื่นไมตรีให้ไม่ว่าการให้สิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตามแต่ถ้าคนรับเขารับรู้ว่าเฮ้ยนี่เป็นการให้ที่มาจากเจตนาที่ดีของผู้ให้อยากจะหยิบยื่นน้ำใจหยิบยื่นไมตรีหยิบยื่นมิตรภาพต่างๆไปให้ ถ้าเกิดคนรับเขาเป็นคนที่เราฟังดีๆนะครับถ้าคนที่เขารับสิ่งที่เรา ยินดีจะให้ไปเนี่ยเป็นคนที่เราคู่ควรที่จะ คบกับเขา และเขาคู่ควรที่จะเป็นเพื่อนเราในระยะยาว คนที่ได้รับจากคนอื่นก่อนจะต้องทำในสิ่งเดียวกันกลับมานั่นคือการหาโอกาสในการให้กลับ ตอบแทนกลับ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบเดียวกันเช่นเราอาจจะให้เรื่องของความช่วยเหลือให้เรื่องของโอกาสบางทีก็เป็นการให้เรื่องของปัจจัยเงินทุนหรือความรู้ คนที่ได้รับไม่จำเป็นต้องตอบแทนกลับมาทันทีทันใดแต่ในใจที่รู้สึก ขอบคุณนะครับรู้สึก ปิติยินดีกับน้ำใจโอบอ้อมอารีที่ได้รับ สิ่งแน่ๆที่เกิดขึ้นจากการให้แบบนี้ผู้รับเขาจะมีมิตรภาพที่ดีกลับมานะครับดังนั้น คนที่เป็นฝ่ายให้ก่อนได้แน่ๆแล้วจากฝ่ายผู้รับก็คือมิตรภาพที่ดี ซึ่งคนรับที่เขามีจิตใจที่เหมาะจะเป็นกัลยาณมิตรของเราเนี่ยเขาจะแสดงมิตรภาพที่ดีกลับมาหาผู้ให้ทันทีและแน่นอนถ้าเกิดต่างฝ่ายต่างเป็นผู้ที่พร้อมจะให้ด้วยกันทั้งคู่เขาก็จะให้กันไปวนกันไปเรื่อยๆเป็นลูปนะครับเป็นวงจรที่เขาเรียกว่า pay it forward แล้วก็ให้กันไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุด ทำอะไรกันก็ได้ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันแล้วก็เจริญเติบโตงอกงามร่วมกันไปในระยะยาวแล้วถ้าเราทำแบบนี้กับหลายๆคนเพื่อนๆลองคิดดูสิครับ เราจะมีกัลยาณมิตรที่แต่ละคนต่างก็มีทักษะความเชี่ยวชาญในชีวิตแตกต่างหลากหลายไม่เหมือนกันดังนั้นเราหนึ่งคนเก่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่ได้ แต่เราสามารถมีกัลยาณมิตรหรือมีเพื่อนที่เก่งในหลายๆด้านเพื่อมาช่วยเราทำให้ชีวิตของเรา ไม่ตกระกำลำบากเพราะมีคนพร้อมจะสนับสนุนและพร้อมที่จะทำให้เราเนี่ยเจริญเติบโตไปข้างหน้าด้วยกันกับกลุ่มกัลยาณมิตรเหล่านั้นด้วย และคิดดูดีนะครับใครที่ได้รับแล้วไม่เคยคิดจะเป็นฝ่ายให้คนอื่นพูดง่ายคือเอาแต่จะกอบโกยเข้าตัวคนให้เขาก็ฉลาดพอที่จะรู้ว่าเฮ้ยการให้แบบไหนที่ไม่เบียดเบียนกับตัวเองคิดดีๆนะการให้ต้องไม่เบียดเบียนกับตัวเองด้วยนะครับให้ในสิ่งที่เราสามารถให้ได้เราไม่ต้องไปคิดมากความสุขของการให้จบตั้งแต่การได้หยิบยื่นให้แล้วไม่ต้องรอผลลัพธ์ว่าเขาจะทำอะไรกับเรากลับมาแต่ถ้าเขาทำดีกับเรากลับมาเราจะคบกันต่อได้ยาวอย่างที่บอกไปแต่ถ้าเขาไม่ใส่ใจหรือเป็นฝ่ายเรียกร้องที่จะรับแต่อย่างเดียวไม่เคยคิดจะเป็นผู้ให้กลับแน่นอนเราก็จะมีระยะในการใช้ชีวิตอยู่ห่างๆจากเขาตามเหมาะสมไม่ให้เราเกิดความเดือดร้อนหรือเราอย่างน้อยๆก็สุขสบายใจที่ได้ให้เมื่อมีโอกาสบางคนชีวิตเขาไม่พร้อมจะเป็นผู้ให้คนอื่นแต่เขามีความจำเป็นที่ต้องได้รับจากคนอื่นจริงๆการให้แบบนั้นก็เป็นความเมตตากรุณาที่เราได้ช่วยเพื่อนมนุษย์และอย่างน้อยๆคนให้นะครับก็มีความสุขใจไปทันทีในระหว่างการให้ ดังนั้นการให้ที่เรียกว่าเป็นการทำทานเนี่ยมันมีการให้ได้หลายแบบมากๆนะครับ และการให้ที่หลายคนบอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดนะครับมันมีตั้งแต่ ให้ทรัพย์สินเงินทอง ให้โอกาส ให้ความรู้หรือแม้กระทั่งการให้อภัย การให้อภัยโดยเฉพาะการให้อภัยตัวเองก็จะเป็นสิ่งที่ ทำให้ชีวิตคนคนนั้นน่ะ ประสบความสำเร็จและมีแต่ความสุขและรู้วิธีจัดการความทุกข์ในใจได้อย่างง่ายดายแต่สงสัยคลิปนี้ไม่พอซะแล้วกับการพูดเรื่องของการให้อภัยตัวเองว่ามันดีอย่างไรพักเอาไว้ตรงนี้ก่อนย้ำอีกทีว่ายิ่งให้ยิ่งได้ใครเข้าใจหลักนี้แล้วเอาไปใช้กับชีวิตรับรองว่าชีวิตจะมีแต่กัลยาณมิตรและมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนฟังไว้ไม่ต้องเชื่อผมภัทรจึงกานต์กุลเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ